สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้แนะนำการต่อภาคจ่ายไฟให้กับแอมป์จิ๋วนะครับเป็นภาคจ่ายไฟสองระบบนะฮะนั่นก็คือใช้ไฟบ้านและก็ไฟแบตเตอรี่นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟบ้านนะครับเราสามารถที่จะอัพไฟขึ้นได้สูงสุดนะฮะก็คือต่อ Step Up Boost Converter boost ไฟให้เต็มพิกัด หรือว่าเต็มแรงดันสูงสุดของ power ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแบตเตอรี่เลี้ยงแอมป์จิ๋วนะฮะเราก็ไม่ต้องผ่าน Step Up นะครับก็คือเราใช้กำลังไฟจากแบตโดยตรงได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ save ให้เปิดได้นานๆนะครับคือต้องการจัดหนักอัดหนักก็ตอนที่เสียบไฟบ้านเท่านั้นนะครับสำหรับหลักการวิธีการต่อในคลิปนี้นะฮะเราสามารถที่จะไปประยุกต์การใช้งานกับแอมป์จิ๋วบอร์ดอื่นได้นะฮะเราก็เลือกแรงดันไฟตามตัวบอร์ดได้เลยนะครับก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะ
อุปกรณ์กันเลยนะฮะในส่วนของภาคจ่ายไฟที่เป็นไฟบ้านเนี่ยก็จะมี Switching Power Supply นะครับสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็ Step Up Boost Converter หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แอมป์จิ๋วที่ใช้ก็คือ ZK เอส ที ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ที่เรานะครับว่าจะใช้แอมป์จิ๋วแบบไหนนะฮะการต่อแบบนี้เราประยุกต์การใช้งานกับบอร์ดอื่นได้นะครับ
แหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะฮะใช้แบตแพ็คลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ แรงดันเริ่มต้นที่ สิบสองจุดแปด นะฮะชาร์จเต็มอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะครับพร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะฮะก็คือ โมดูลวัดความจุของแบตเตอรี่นะครับ แจ็ค อาร์ เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ แล้วก็สายแล้วก็สวิตช์เช็คแบตนะฮะ ซึ่งการต่อเนี่ยดูตามวงจรได้เลยนะครับ แต่หลักๆนะฮะ ตัวที่เป็น main หลักเลยก็คือ main switch นะครับซึ่งผมจะใช้สวิตช์สามทางตัวนี้นะฮะในการเทียบเคียงกับ สวิตช์ที่ผมขึ้นให้ดูตามรูปนะครับถ้าประกอบลงตู้ก็ให้ใช้ตามรูปได้เลยนะฮะพอดีผมมีสวิตช์ตัวนี้อยู่ในมือก็เลยนำสวิตช์ตัวนี้มาสาธิตการต่อนะครับ
ครับต่อไปมาดูวงจรการต่อสายกันเลยนะฮะ
เริ่มต้นจากภาคจ่ายไฟชุดที่หนึ่งที่ใช้ไฟบ้านนะฮะจากสวิตชิ่งสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นสิบสองโวลต์ ต่อมาเข้า Step Up Boost Converter หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ boost ไฟขึ้นเป็นสามสิบโวลต์ ดี ซี output บวกต่อมาเข้าสวิตช์สามทางด้านขวามือขากลางของสวิตช์เป็นขา common ต่อออกมาหาแอมป์จิ๋ว ZK เอส ที สอง สายสีดำต่อตรงออกจาก
หนึ่ง
output ลบ boost converter มาเข้าขั้วลบของแอมป์จิ๋ว ZK เอส ที ยี่สิบเอ็ด นี่คือไฟเลี้ยงชุดที่หนึ่งจากไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋วสวิตช์สามทางเป็นตัวเลือกตัดต่อถ้าโยกสวิตช์มาทางซ้ายถือว่าเป็นการต่อไฟจาก boost converter ไฟเลี้ยงชุดที่สองจากแบตเตอรี่สายดำแดงต่อมาเข้าแจ็ค ดี ซี ชาร์จที่ขั้วบวกสายลบต่อมาเข้าขั้วลบของแจ็ค ดี ซี ชาร์จขนานสายไฟจากแจ็ค ดี ซี ชาร์จแบตมาเข้าโมดูลวัดความจุของแบตเตอรี่สายบวกผ่านสวิตช์เช็คแบตเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับต่อสายสีแดงจากขั้วบวกสวิตช์ ดี ซี ชาร์จมาเข้าสวิตช์สามทางด้านซ้ายมือต่อสายสีดำจากขั้วลบของแจ็ค ดี ซี ชาร์จมาเข้าขั้วลบของแอมป์จิ๋ว ZK เอส ที ยี่สิบเอ็ด โดยตรงไฟจากแจ็คชาร์จจะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ สิบ สองจุดแปด ถึง สิบสี่จุดหก โวลต์ วงจรนี้จะใช้สวิตช์สามทางเป็นตัวเลือกระหว่างไฟบ้านกับไฟแบต โยกสวิตช์มา on boost จะใช้ไฟบ้าน โยกสวิตช์มา on แบตจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าอยากฟังแรงๆนะฮะใช้ไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าอยากฟังนานๆก็ต้องใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ
ทำการต่อสายตามวงจรเลยนะฮะ ซึ่งสายไฟบางส่วนเนี่ยผมก็ได้ทำการต่อสายไปแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ ไฟออกจาก step up นะครับ
สายไฟสีแดงเป็นบวก สายไฟสีดำเป็นลบนะครับ ต่อให้ถูก ซึ่งจุดนี้นะฮะผมต่อวัดโวลต์ไว้ดูไฟด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับ เรามาต่อสวิตช์สามทางกันนะครับ ซึ่งสวิตช์สามทางเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ย คือของผมใช้เป็นสวิตช์เทียบเคียงนะฮะจริงๆแล้วต้องใช้สวิตช์โยกนะฮะจะสะดวกกว่านะครับ อ่าแบบนี้นะอ่า ผมจะใช้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ตัวนี้ฝั่งเดียวนะครับ จริงๆตัววิสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัดต่อคู่นะฮะ ใช้ฝั่งนี้เพื่อเทียบเคียงให้ดูเฉยๆนะครับ ไฟบวกจาก step up นะครับ อ่าผมจะให้ ให้เข้าที่ขานี้นะฮะ เรากดมาทางนี้ก็คือต่อจาก step up นะครับ ต่อไปนะครับจากแบตเตอรี่นะฮะนี่นะครับ จุดนี้นะฮะก็คือเราจะเสียบเข้านะครับ เวลาใช้งานอ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จากแบตเตอรี่ แล้วก็ขากลางเป็นขา common นะครับ ก็จะออกมาหาแอมป์จิ๋วนะครับนี่นะฮะซ็อกเก็ตแอมป์จิ๋วนะครับ ดูวงจรประกอบด้วยนะฮะ บางทีดู แบบนี้ก็อาจจะงงนะครับเพราะว่าสายมันจะไม่เป็นระเบียบเหมือนกับตัว วงจรนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะก็เหลือแค่มาเสียบเข้านะครับ นี่นะครับเราก็เสียบเข้านะครับ อ่าเดี๋ยวเสียบแบตนะครับเดี๋ยวเช็คแบตให้ดูนะฮะ อ่า ในจุดนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมาหาแจ็คชาร์จนะครับซึ่งแจ็คชาร์จเนี่ยก็จะถูกขนานด้วยโมดูลวัดแบตนะฮะแล้วก็ นี่นะฮะสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับเช็คแบตนะฮะ นี่นะครับ สิบสามจุดแปด นะครับตอนนี้แบตมีแรงดันอยู่ที่ สิบสามจุดแปด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่นะครับ เราปล่อยแล้วก็ดับนะฮะก็คือผมจะไม่ให้ติดตลอดนะครับ ก็คือไม่ไม่อยากให้เสียพลังงานแบตโดยเปล่าประโยชน์นะครับ กดสวิตช์มาทางนี้นะฮะก็คือไฟ ดี ซี ที่ออกจาก แบตเตอรี่นะครับแต่ถ้ากดสวิตช์มาทางนี้นะฮะก็คือไฟ ดี ซี ที่ออกมาจาก boost converter นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะต่อสายลำโพงนะครับเดี๋ยวทดสอบกันนะฮะ ครับและนี่ก็คือชุดลำโพงที่จะมาทดสอบในคลิปนี้นะฮะ sub bass เนี่ยผมใช้ หกจุดห้า นิ้วนะครับต่อที่ สี่ โอห์มนะฮะกำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ และก็ตัวซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นตู้เดิมนะฮะก็คือ Apple สี่จุดห้า นิ้ว ห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์มนะครับเสียงแหลมก็ เอช เค สอง นิ้ว ยี่สิบ วัตต์ สี่ โอห์มนะครับนี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาต่อสายลำโพงก่อนนะครับ ต่อไปก็ทำการทดสอบนะฮะ ก็เสียบสายซ็อกเก็ตไฟเลี้ยงเลยนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ไฟจากสวิตชิ่งก่อนนะครับ นี่นะฮะ มาดูในจุดนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบไฟบ้านก่อนนะครับ สองขีดคือไฟที่มาจากสวิตชิ่ง step up นะครับ on สวิตช์นะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับนี่นะ ครับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบไฟจากแบตเตอรี่นะครับ หาตั้ง off ก่อนนะฮะปึ๊บนะครับ จะได้ไม่มีเสียงพัดลมรบกวนนะฮะ แล้วก็ on สวิตช์นะครับแบตนะฮะ ขีดเดียวนะฮะผมให้เป็นสวิตช์แบตนะครับ ก็ on สวิตช์นะครับ
ครับในกรณีที่เราอยากจะชาร์จแบตนะฮะเราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไฟระบบไหนก็ช่างนะ
เพราะว่าแจ็คชาร์จแบตเราขนานออกมาจากตัว บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่โดยตรงอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลยนะฮะ
ก่อนชาร์จมีอยู่เท่าไหร่ สิบสามจุดหก นะครับอ่าตอนขณะชาร์จนะครับมาดูนะฮะ นี่นะฮะ สิบสามจุดเก้า นะครับตอนนี้คือแรงดันที่ อ่าทั้งแบตแล้วก็ การชาร์จสถานะการชาร์จด้วยนะครับไฟก็จะสูงกว่าเมื่อกี้นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะถ้าอยากจะปิดแล้วก็กดมาตรงกลางนะครับอ่ากดมาตรงกลางนะครับนี่นะฮะ นี่คือสถานะ off อยู่นะครับ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อไฟให้แอมป์จิ๋วแบบสองระบบนะฮะก็คือไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะฮะคอนเซปต์ของเพื่อนนัก DIY ที่คอมเมนต์เข้ามาก็คืออยากจะเปิดแรงๆนะฮะในขณะที่เราใช้ไฟบ้านนะครับแต่ว่าอยากจะเปิดแบบประหยัดแบตนะครับตอนที่เราเปิดกับแบตเตอรี่นะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำวงจรไปประยุกต์การใช้งานได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้กับ step up กี่ตัวและก็แอมป์จิ๋วของเราเนี่ยใช้แรงดันไฟสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับก็นำไปต่อยอดใช้งานได้นะครับไม่ได้ตายตัวนะฮะเราต่อให้ถูกขั้วถูกไฟถูกสเปคก็พอนะครับเพื่อนชอบคลิปนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ